สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง XDGODGAMMER GGEZ ครับ วันนี้เราจะมารีวิว skill พิเศษของเจ้าตัวแมวดำนะครับ วิธีปลดล็อกก็คือต้องเวล10ครับแล้วก็ทำภารกิจ ผมบอกว่าผมได้แล้ว เพิ่งได้มาไม่นานเนี่ย งั้นเรามาเริ่มตาแรกกันเลย ผมเล่นไปหลายตาแล้ว ผมรู้สึกว่า skill มันดีมาก ก็ ลอง test skill ให้ดู ตอนนี้เจอห้องแล้วนะครับ โอเค หนูนักสืบ2หรือเปล่า หนูคาวบอย1แล้วก็เจอรี่อีก1ทำไมรู้สึกว่า ก็น่าจะเป็น bot หรือเปล่า
Tom and Jerry chase.
ตอนนี้ผมก็
A robot mouse is on site.
โดนไหมโดน เขาเข้าไปรับเองครับผมไม่ได้บังคับให้เขาไปรับ ก็ผมเป็นคนที่ชอบกินน้ำยา เก็บน้ำยาไปทั่วครับ อันไหนเป็นน้ำยาก็เก็บไปกินหมดเลย แต่ตอนนี้หาน้ำยาไม่เจอ โอเค โดนฝั่งหนูไป1ตัวนะครับ โอเค เจอน้ำยาเกาะกินไปก่อน หาน้ำยาทั่วแมปเลยก็ได้ ถ้าเอาให้ดีนะ เจอหนู1ตัวว่ะ ผมปาไปเล่นๆกัน จะกันเยอะมาก ได้น้ำยาล่องหนโอเค ต้นเกมจะได้เปิดแบบสวยๆนะครับ โอเค
A mouse is on site.
เขาน่าจะออกกันที่ห้องอาหารหรือเปล่า มีหรือเปล่า เขาไม่น่าออกกันห้องนี้นะ ออกนี้
The mice have picked up some cheese.
โอ้ยตกว่าว โอเค จับได้1ตัว ตรงนี้ก็ เจอน้ำยาล่องหนอีกแล้ว ดีมาก
The mice have picked up some cheese. The mice have pushed one wedge of cheese through.
เขา ดันชีไป ได้1 รู โอ้โห ระเบิดไป และการ์ดที่ผมใช้ก็จะเป็น การ์ด เหยียบกับดักได้ครับ การ์ดตาแดงแล้วก็ พวก การ์ดตาแดงเสร็จปุ๊บแล้วก็ การเล่นเก้าอี้แบบเป็นวินาทีกับ เป็นอัน นี้ เปอร์เซ็นต์ครับ
A mouse has been rescued from the rock.
2 การ์ดนี้ด้วยใส่พร้อมกันครับจะได้ตายไวๆครับ ก็ การ์ดก็ ประมาณนี้
Mouse has been rescued from the rocket.
ครับ ทำไมเขาไม่ช่วยกันดีๆล่ะ เป็นบอทหรือเปล่าไม่รู้
A mouse has been dispatched.
ผมว่าน่าจะเป็นบอทเลย เขาคงไม่ช่วยโง่ๆอย่างนี้หรอก ถ้าเขาเป็นคนนะ
The mice have pushed two wedges of cheese through.
ตอนนี้ผมเก็บไปได้1ตัวแล้วผมก็ พยายามฆ่าตัวที่2ให้ได้แล้วกัน โอเค คือไอ้ skill ฝาถังขยะนี้มันสามารถ เปลี่ยนทิศทางไปไหนก็ได้ จะเอาขึ้นเอาลงอะไรก็ได้
The mice have picked up some cheese.
เก็บ skill อุ๊ยผมเห็นแล้ว เขามา ผมเห็นเขาอยู่ นี่ปาไปตรงนี้ก็ได้ มัน เวลาเราไปเก็บฝาถังขยะมันก็จะทำให้เราได้ buff เกราะด้วยเวลาเราโดนสถานะแบบติด stun อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็นไรนะครับ มันแต่เลือดมันก็ยังลดอยู่นะครับ แต่มันลดน้อย อยู่
The mice have pushed three wedges of cheese through.
เป็นถึงเป็นสถานะการ stun นะครับ แต่มันไม่กันทุกอย่างนะ มันยังมี damage อยู่ โอ๊ยโอ๊ย โดนชน สามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติถ้าเขาหลุดก็คือ เขาดิ้นหลุดก็คือแบบเขาจะโดนฝาอะไรแบบนี้ ไม่โดน ปลาโดนหรือเปล่าไม่น่าโดน เขาหนีลงท่อไปละ ผมตามเขาไปแล้วกัน
The mice have picked up some cheese.
โอ้โหทางฝั่งนู้นเขา ไปดันชีสเรียบร้อยเขาจะดันชีสอยู่ ตีโดน ไป คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากก็ ผมเพิ่งมาอัดแบบเป็น อัดเสียงครั้งแรกนะครับก็ ที่ไม่ได้อัดเสียงไม่ใช่อะไรครับ สถานที่มันไม่อำนวยครับ คือสถานที่มันเขาเรียกว่าไง มันมีเสียงรบกวนเยอะ ผมก็ ไม่ค่อยอยากจะอัดแบบมีเสียงนะครับ อัดแบบใส่เพลงแล้วกัน สมมติถ้าคนไหนที่ผมแบบ ว่างอะไรอย่างนี้ผมก็จะ แบบไม่มีเสียงรบกวนใดๆแบบวันนี้ก็ ผมก็จะมาอัดเสียงนี้แหละครับ แต่ถ้าวันไหนผมไม่ว่างก็ จะอัดแบบ ใช้เขาเรียกว่า นั่นแหละเขาเรียกว่าใช้เสียงเพลงในการเล่น นั่นแหละ รู้สึกเหมือนเขาล้มนะแต่เขาผมไม่รู้อ่ะ เจอเขาเจอเลย
A mouse has been dispatched.
ก็ สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับสั้นๆสบายๆกระชับนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า